ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ เพราะการผูกขาดทางการค้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Worapas Live รายการที่เปิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พี่น้องเกษตรกร พี่น้องคนไทยเคย คิดไหมครับว่าทำไมสินค้าเกษตร ที่เคยเป็นสินค้า ส่งออกของไทย สร้างรายได้มากมาย ให้กับประเทศในอดีต ปัจจุบัน จึง มีมูลค่าลดลง และไม่เติบโต ประสบปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ มาอย่างยาวนาน หนึ่งในสาเหตุสำคัญ ของราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ไม่ใช่เรื่องของ คุณภาพ ไม่ใช่เรื่องของ ธรรมชาติ แต่ในนั้น คือเรื่องของการผูกขาดทางการค้า การผูกขาดทางการค้าที่ว่านี้ ไม่ใช่การผูกขาดทางการค้าจากต่างประเทศ หรือระเบียบสากลแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นการผูกขาดทางการค้า ด้วยคนไทยกันเอง ผ่านกฎหมาย ที่ออกโดยรัฐบาลไทย ในอดีต ครับ หากจะมองกันให้ชัดๆนะครับว่าสินค้าเกษตรเนี่ย ถ้าเราจะขายให้ได้ราคาจริงๆ จะต้องแปรรูป นะครับให้มีมูลค่าสูงสุด ก่อนที่จะขาย เพราะฉะนั้น พืชหลายอย่างนะครับหากเราส่งออก ในรูปของวัตถุดิบ ก็มักจะถูกกดราคา แต่ถ้าเราสามารถที่จะแปรรูป ให้มีมูลค่าสูงสุด ก่อนที่จะส่งออกได้เนี่ยก่อนที่จะขายได้เนี่ย ก็จะขายได้ราคา ที่สูง ผมขอยกตัวอย่าง พืชอย่างหนึ่งนะครับที่ คนไทยรู้จักดีนั่นคือข้าวนะครับ ข้าวเนี่ยถ้าขายเป็นข้าวเปลือกปัจจุบันก็ได้ตันละ ไม่ถึงหมื่นนะครับ แต่ถ้าขายเป็นข้าวสาร ก็แพงขึ้นมาหน่อย ขายเป็นข้าวสุกข้าวสวย ก็แพงขึ้นมาอีก นะครับ นำไปขนมทำขนม ก็ขายได้ราคาสูงขึ้น แต่การจะขายข้าวให้ได้ราคาสูงสุดนั้น คือการแปรรูปเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือว่าการทำเหล้า เหล้าเนี่ยนะครับอยู่ใน ภูมิปัญญาไทย ที่คนไทย ทั่วทุกถิ่นที่นะครับตำบลหมู่บ้าน ทำได้หมด ข้าวลิตรเดียวก็ทำได้นะครับ แต่ กฎหมายไทยนะครับ เอื้อประโยชน์ให้กับ กลุ่มทุนบางกลุ่มเท่านั้น ให้ทำเหล้าได้นะครับ โดยการสร้างมาตรฐาน ที่ สูงเกินจริง นะครับเพื่อที่จะกีดกันทางการค้า กีดกันไม่ให้ชาวบ้านทำ นะครับ ถ้าชาวบ้านทำผิด แต่ถ้าในทุนหรือว่ากลุ่มทุนทำถูก เพราะฉะนั้น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทยมูลค่า 500,000 ล้าน จึงอยู่ในมือกลุ่มทุน เพียงไม่กี่กลุ่ม ใครได้ขายเหล้า นะครับยังไงก็รวย แทนที่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเหล้านี้ จะถูกส่งออกจากประเทศไทย ไปขายต่างประเทศ การขายเหล้าในปัจจุบันเป็นการขายแบบ ปิดประตูตีแมวก็คือ ขายให้คนไทยนี่แหละนะครับเป็นส่วนใหญ่ การส่งออกเป็นส่วนน้อยนะครับ เพราะ ในประเทศ มีการผูกขาดทางการค้า ท่านคิดดูนะครับว่า ถ้าคนไทยทุกคนที่มีความรู้ความสามารถ ในการทำเหล้าหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะครับ ที่มีคุณภาพเนี่ย ทำแล้วขายได้นะครับ การเก็บภาษีก็เก็บกัน ตามปริมาณการขายไปนะครับ ก็ เกิดการแข่งขันปัจจุบัน ไทยน่าจะมีเหล้าประจำชาติ แล้วก็สามารถที่จะ ส่งเสริม ส่งออก ขายไปในทั่วโลก นะครับ นี่คือ ผลของการผูกขาดทางการค้า ปัจจุบันไทยไม่มี เหล้าประจำชาติไว้รับแขกบ้านแขกเมืองนะครับต้องซื้อเขาตลอด เพราะไม่มีความภาคภูมิใจ ไม่มีสตอรี่ ไม่มีเรื่องราวที่จะเล่า ให้กับ คนอื่นฟัง นะครับ นี่คือผลของการผูกขาดทางการค้า ทำไมการผูกขาดทางการค้า ส่งผลรุนแรงขนาดนี้นะครับ เอาเฉพาะ พืชไร่ นะครับ ไม้ผล ที่มีแป้งและน้ำตาลเนี่ย สามารถที่จะ ทำ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้หมด แต่คนไทยทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น การที่จะขายแข่งกับต่างประเทศนั้น จึงเป็นเรื่องยาก เราเป็นเมืองเกษตรที่นำเข้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากต่างชาติมากที่สุด นะครับ แล้วก็ ส่งออกได้น้อย ปัจจุบันนะครับ เหล้าบางยี่ห้อในประเทศ ผลิตจากกากน้ำตาล ซึ่งก็น่าจะเป็นสาเหตุ หนึ่ง ที่ทำให้คน ดื่มเหล้า เกิดการเจ็บป่วยขึ้น ในต่างประเทศกากน้ำตาลเนี่ยเขาใช้ทำปุ๋ย แต่ในประเทศไทย ที่เป็นประเทศการเกษตร ที่มีผลผลิตการเกษตรมากมาย แต่นำกากน้ำตาล มาทำเหล้าขายให้คนไทยกิน เพื่อที่จะ ลดต้นทุน ให้ได้มากที่สุด นะครับ ควรหรือไม่ครับ คนในประเทศที่ ผลิตสินค้าเกษตรส่งออก แต่ต้องกินเหล้าจากกากน้ำตาล นี่คือผลของการผูกขาดทางการค้า เมื่อมีการผูกขาดทางการค้า ประชาชนก็ไม่มีทางเลือก ในการ ดื่มกินในการใช้ชีวิต ต้องซื้อเฉพาะที่ ให้ซื้อได้ นะครับ แล้วที่สำคัญเสียสุขภาพ เสียโอกาสในการสร้างรายได้ การผูกขาดทางการค้าในเรื่องของ เหล้าหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในไทย ส่งผลให้ราคาสินค้าเกษตร ตกต่ำ เพราะ การพัฒนา ข้าว หรือว่าอ้อย หรือว่าผลไม้ต่างๆเนี่ย มีข้อจำกัดนะครับ ถึง วันนี้เรารู้ไหมครับว่าข้าว พันธุ์ไหนเหมาะที่จะ ใช้หุง เป็น ข้าวสุกข้าวสวย ข้าวพันธุ์ไหน ที่เหมาะที่จะทำขนม ข้าวพันธุ์ไหน เหมาะที่จะทำเหล้า ไม่รู้เลยใช่ไหมครับ แต่ในยุโรปเขารู้นะครับว่า องุ่นเขาเหมาะที่จะกินสด เหมาะที่จะหมักไวน์ นะครับแล้วมีพันธุ์ไหนดีบ้าง นะครับนี่คือ สิ่งที่ส่งผล อ้อย เรารู้ไหมครับว่าอ้อยตัวไหนที่เหมาะที่จะ ทำน้ำตาล อ้อยไหนเหมาะที่จะทำเหล้า ผลไม้ ชนิดไหน เหมาะที่จะ ทำไวน์อะไร เรารู้ไหมครับ ไม่รู้เลย เพราะ มีการผูกขาดทางการค้า การวิจัยพัฒนาสายพันธุ์ ก็ หายไปด้วย นะครับ เรื่องนี้ เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว การผูกขาดทางการค้าเนี่ย ในกลุ่มทุนนะครับ เขาคิดแล้วนะครับว่าเขาไม่มาผูกขาดเรื่องปลูกข้าวหรอก ปลูกอ้อย ปลูกผลไม้เขาไม่ผูกขาด แต่เขาผูกขาดเอาเฉพาะ ส่วนที่มีราคาสูงสุด นะครับ ในเรื่องพืชผลการเกษตร ที่เป็นแป้งและน้ำตาล เขาเอาแค่ เรื่องเหล้าครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผูกขาดตรงนี้ ก็กินทั้งกระดาน นะครับ นี่คือ ผลที่ทำให้ ราคาสินค้าเกษตรไทยตกต่ำ ตัวที่2นะครับ ในปัจจุบัน ผมอยากจะแตะไว้นิดหนึ่ง เรามีการเปิด กัญชาเสรีนะครับถึงแม้ว่า นโยบายจะบอกว่าเพื่อการแพทย์ แต่การเปิดเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับ ก็เป็นการเปิดที่ให้คนไทยได้ รู้จักกับพืชสมุนไพรกัญชา ความจริงกัญชาเนี่ย คนไทยรู้จักมาเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วนะครับ มีการใช้ ทั้งในเรื่องของการเป็นยาเป็นอาหาร นะครับแล้วก็สันทนาการ เราใช้มาหมด แล้วก็ มีกฎหมายระยะหนึ่งนะครับ จาก กำหนดให้เป็นยาเสพติด แล้วปัจจุบันหลายประเทศในโลกก็เริ่มใช้ กัญชาที่จะเปิดสู่ เสรีหรือว่าด้านเศรษฐกิจมากขึ้น เศรษฐกิจเนี่ยหมายถึง ทั้งอาหาร นะครับการแพทย์ สันทนาการ นะครับทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น กัญชาในไทยใช้มา 3-4 ปี ก็ ไม่เห็นมีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะครับ อาจจะมีการใช้ ที่ ผิดบ้าง แต่ก็ ไม่ถึงตายนะครับรักษาได้ แล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับ ถึงปัจจุบันเนี่ย เรา กำลังจะมีการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้ง โดยรัฐบาลยุคปัจจุบัน นะครับ โดยอ้างเพื่อการแพทย์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ควรเปิดกว้างให้กับชาวบ้านได้แล้ว เพราะชาวบ้านรู้แล้วว่า กัญชาเป็นอย่างไร แล้ว 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ ตลาดกัญชาในประเทศไทย ก็โตขึ้นมาก การใช้กัญชาของไทยนะครับ ก็มีการเรียนรู้ ที่มากขึ้น เหตุผลเดียวที่จะมองออกนะครับว่า ทำไมจะต้องเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด ก็คือจะนำเข้าสู่ การผูกขาดทางการค้า เหมือนกับ เหล้าหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กัญชามีมูลค่าสูงสุด ที่ดอก นะครับ เขาควบคุมที่ดอกอย่างเดียว นะครับ ต้น ก้านกิ่งก้านใบต้นราก นะครับ ไม่ควบคุม ขายได้ ให้ชาวบ้านขายได้ แต่พอดอกปุ๊บ จะให้เป็นยาเสพติด ท่านคิดว่าแปลกไหมครับ แล้ว 3-4 ปีที่ผ่านมา ไม่เห็นค่อยทำอะไรเลย นะครับ แต่พอพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่ง หลุดออกไป กลายเป็น ชาวบ้าน เป็นเหยื่อนะครับ เกิด เหตุการณ์ที่จะ นำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกรอบ วิธีการก็คล้ายๆกับเหล้านะครับ จะบอกว่าไม่ดีก่อน นะครับ มีโทษอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ เยลลี่บ้าง นะครับ เป็นนู่นเป็นนี่บ้าง ส่วนใหญ่นะครับ ขอให้ท่านเช็คว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับ เพราะว่าปัจจุบันคนไทยมีวิจารณญาณขึ้นเยอะ ผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เอฟเฟกต์ของการใช้กัญชา คนใช้รู้ดี คนใช้โดยที่มีความรู้ ก็เกิดประโยชน์นะครับ ครับ เขาพยายามที่จะ นำดอกกัญชากลับไปเป็นยาเสพติด นะครับ โดยตั้ง กฎ ในเรื่องของการปลูกนะครับ จากเดิมเนี่ย กัญชาก็เป็น GAP นะครับ ก็คือผลิตผลทางการเกษตร GAP นี่ ยอมรับทั่วโลกส่งออกได้นะครับ แต่ก็อ้างว่า เพื่อการแพทย์นะครับก็กำหนด มูลค่าที่สูงขึ้นเป็น GACP นะครับ ปัจจุบัน พี่น้องเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจ ก็ต้องลงทุนที่จะ ทำ มาตรฐานตัวนี้นะครับซึ่ง มีค่าใช้จ่ายสูงมาก นะครับแล้วก็ ถ้าเราศึกษาดีๆเป็นภาระของ พี่น้องเกษตรกรเป็นภาระของ กลุ่มวิสาหกิจ อย่างมากนะครับเพราะใช้ทุนสูง แต่จะไม่เป็นภาระกับ กลุ่มทุนขนาดใหญ่ เพราะมีเงินมากอยู่แล้ว นะครับ นี่คือสัญญาณหนึ่งของการผูกขาดทางการค้า ก็ ให้ พี่น้องคนไทยนะครับเกษตรกร นะครับ ได้ใช้วิจารณญาณนะครับว่า วันนี้กัญชาไทย กำลังจะถูกผูกขาด ทางการค้า อีกอย่างหนึ่ง แล้วต่อไป คนไทยก็คงจะได้ ใช้เพียง เศษกัญชา นะครับเหมือนกับ ต้องกินเหล้าจาก กากน้ำตาลหรือเปล่า นะครับ วันนี้มาเรียนรู้ให้เท่าทันนะครับ ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ไม่ได้เกิดจาก พี่น้องเกษตรกรผลิตสินค้าไม่มีคุณภาพ ไม่ได้เกิดจาก ธรรมชาติ ฝนแล้งน้ำท่วม คนไทยเก่งอยู่แล้วในเรื่องการผลิต ขอเพียงมีโอกาส การแข่งขันที่ เรียกว่า แฟร์ทุกฝ่าย นะครับ ก็จะทำการค้าได้ ถ้าจะแก้ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำอย่างยั่งยืน ให้เริ่มแก้ที่ การยกเลิกกฎหมาย การผูกขาดทางการค้า เกี่ยวกับสินค้าเกษตร ทุกฉบับ ในประเทศก่อนนะครับ เราสามารถ สู้ กับทุกประเทศทั่วโลกได้ โดยคุณภาพของสินค้าเกษตรไทยครับ พี่น้องเกษตรกรพี่น้องคนไทย ทุกท่านมีข้อคิดความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ